วิธีปิดสแกนไวรัส Windows 10 นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับช่อง PraTo Share นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูวิธีการปิดสแกนไวรัสของ Windows 10 นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มปิดกันเลยนะครับ คนที่ปิดก็อาจจะเอาไปใช้ในเวลาเราโหลดไฟล์ที่ Windows มองว่าไฟล์นั้นเป็นไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็คนที่อยากลงโปรแกรมต่างๆ ที่เป็นไฟล์ที่ Windows ไม่ให้ลงนะครับ หรือเป็นเกมหรือเป็นแคกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มปิดกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ตัว Windows Security นะครับ ก็เข้าไปที่มุมขวาล่างครับ เป็นลูกศรขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็กดได้เลย กดขึ้นมานะครับ จะมีรูปโล่ตรงนี้เห็นไหมครับ Windows เมื่อก่อนมันชื่อเดิมมันเป็น Windows Defender นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Windows Security แล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปแล้วรูปโล่ด้านล่างนะครับ หรือมันก็จะมาหน้านี้นะครับ หรือใครเข้าอีกแบบหนึ่งก็คือไปกด Start นะครับ แล้วก็กดค้นหาไปครับ Windows Security นะครับ S E C โอเคครับ เข้าไป Windows Security นะครับ มันก็จะมาหน้าตรงนี้นะครับ เราเข้าไปตรงนี้แล้วรูปโล่แล้วก็เขียนว่าไวรัสนี่ครับ เราเข้าไปเลย แล้วเราก็เลื่อนมานะครับ มาดูตรงหัวข้อไวรัส Setting นี่ครับ ตรงนี้นะครับ กดไปที่ Manage นะครับ Manage Setting นะครับ โอเค กดเข้าไปเลย ให้เราปิดตัวนะครับ Real Time Protection นะครับ Real Time Protection นะครับ ปิดตัวนี้ครับ กดปิดไปเลย Off แล้วก็กด Yes นะครับสำหรับการดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็การติดตั้งไฟล์นะครับ ปิดตัวเดียวนี้ก็ได้แล้วครับ ปิดตัว Real Time Protection นะครับ ก็ปิดตัวเดียวมันก็จะไม่เข้ามายุ่งในการติดตั้งไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ของเราแล้วนะครับ ถ้าใครยังมีปัญหาการติดตั้งไฟล์หรืออะไรอื่นๆอยู่นะครับ ก็สามารถปิดตัวอื่นๆได้ครับ 3 ตัวที่เหลือครับปิดได้ แต่ตอนนี้ปิดตัวเดียวมันก็สามารถใช้งานในการดาวน์โหลดติดตั้งไฟล์ต่างๆ ได้แล้วนะครับ แบบนี้มันเป็นการปิดแบบชั่วคราวนะครับ เมื่อเรา Restart Windows เข้ามาใหม่นะ มันก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราจะต้องการติดตั้งอะไรก็สามารถเข้ามาติดตั้งที่หน้าที่เข้ามาตอนแรกนะครับ ก็อยู่ใน Windows Security นะครับ เราเข้ามา Off ตัวนี้แล้วก็ทำการติดตั้งไฟล์ที่เราต้องการจะติดตั้ง ต้องการจะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ วิธีปิดสแกนไวรัส Windows 10 ก็มีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง PraTo Share กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ